บริการเช่าลุงหรือที่เรียกว่า ossanrental พอเดาได้ใช่ไหมครับ ว่ามันมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็มีบริการแบบนี้เนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้วครับ แนวคิดเริ่มต้นของบริการนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากช่องว่างตลาดแบบมีลูกค้ามาถามหานะครับ แต่มันเกิดจากการที่สังคมเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่างวัยเยอะครับ คุณนิชิโมโตะทาคาโนบุผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาเล่าว่าเคยได้ยินวัยรุ่นผู้หญิงครับคุยกันในรถไฟแล้วก็พูดถึงกลุ่มชายวัยกลางคนแนวๆว่ายี้มากครับ เป็นพวกแปลกหน้าขยักแขยง แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนมุมมองของวัยรุ่นที่มีต่อมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าขึ้นมา ทันใดนั้นครับบริการเช่าลุงก็ถือกำเนิดขึ้นครับผม โดยเขาเนี่ยจะคัดเลือกคนอายุประมาณ 40 ปีขึ้นไป มาให้บริการเช่าในราคาประมาณ 1,000 เยนต่อชั่วโมง เงินไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 300 กว่าบาทมั้งครับผม ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็ต้องคัดกันเข้มหน่อยครับ 1 คือต้องสุภาพอ่อนน้อม พร้อมที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี ห้ามขี้โม้เอาแต่เล่าเรื่องตัวเอง หรือมาเจอแล้วพูดโฆษณางานหลักของตัวเองเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เลยนะครับ พฤติกรรมและคำพูดเนี่ยก็ต้องห้ามละเมิดเรื่องเพศเด็ดขาด แล้วถ้าเกิดลูกค้ายังไม่บรรลุนิติภาวะครับห้ามอยู่ด้วยกันเกิน 2 ทุ่ม และถ้าเกิดโดนลูกค้าเคลมเกิน 3 ครั้งใน 1 ปีครับจะถูกพิจารณาไล่ออกครับ